สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม เทพอสูรเซนกินะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และเทพอสูรเซนกินี้เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์ แต่ผมได้เอามาลงในมือถือแล้วถ้าใครอยากเล่นยังไงก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube เราก็พิมพ์ว่า Takoda เราหาคำว่า Takoda ที่ข้างในมันจะมีคลิปให้ดูนะครับ แล้ว ทรูมันนี่ ของเราก็ได้ได้เปิดแล้วแล้ว ก็เปิดตอนนี้ใช้ยาวแน่นะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ ลองอ่านดูข้างล่างได้นะครับ เพราะผมเป็นคนพิการนะ ดูไตเติ้ลดูไตเติ้ล คือมันเป็นการ์ตูนด้วยนะ เรื่องนี้สนุกมากนะครับ มันนานแล้วอะแต่คือผมก็พอจำได้นะ พอล่าสุดก็ได้เข้าไปดู ใน YouTube เนี่ยแหละ จะมีเด็กผู้หญิงอ่ะ ที่เป็นเหมือนร่างทรงอ่ะ เขาจะ คอยเรียกเรานะครับ เราอยู่ในร่างเด็กไง แต่ถ้าร่างจริงอ่ะ มันเป็นโตโตแล้วเป็นผู้ใหญ่นะครับ เขาชอบกินใน ผลปีศาจอะไรเนี่ย เออคือภาคเนี้ย มันจะไม่เหมือนภาคที่แบบมันมีเล่นแบบเดินด้านข้างกับ อ่าแบบ แบ่งฉากเล่นอ่ะ ผมว่าผมชอบเล่นอย่างนี้มากกว่านะครับ มันจะมีอยู่ประมาณสองอันน่ะ ถ้าใครอยากเล่นก็ลองหาดูนะ เขาชื่อเซนกิอะไรเนี่ยแหละ ชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่น อ่า อ่านนะอ่านอ่ะ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ออกเสียงอ่ะ ลบ เย่ ชกตา อืม โอ้ยไม่ทันเลย นี่เขาให้ลองเล่นนะครับ มันนะ อืม เราใช้ปุ่ม A ปุ่มเดียวนะ อ่า เดี๋ยวลองปุ่มอื่นมั่ง เนี่ย มันจะมีแบบพวกใช้พลังแต่เลือดเราลดนะครับ ลดนิดนึง นี่เพิ่มพลัง โอ้ มันมีไม่กี่ท่านะครับ ตอนนี้นะ เรายังไม่ได้ของอะไรอย่างเงี้ย ต่อยกันนานมาก เพราะเราต่อยแล้วชอบ ต่อยแบบยังไงอะ ไม่ค่อยโดนเขาอะ โอเค เขาจะหนีไปนะครับ เขาจะถอยก่อนอ๋อ ปล่อยตัวนี้มาสู้นะครับ เจอกันหน่อย จบได้ นี่แน่ พลัง เดี๋ยว อืม ไม่หนีเลย เบา กดลง อืม มันดันหลบข้างบน เออ เออ อุ้ย ลืมดู อ๋อ เราใช้ได้ครั้งเดียวนะ คือมันต้องเก็บอะ เก็บ เก็บ อ่า เนี่ย ใช้ได้ ตัวหนังสือสีเขียวนะครับ เรียกอะไร เขาปีศาจมั้ง ตายไปซะ อย่า มันจะมีอีกเกมหนึ่งไอ้ยูยูฮากุโชนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เล่นนะ เพราะยูยูเนี่ย คือตัวมันเยอะกว่าไง ผมก็เล่นกะว่าเล่นทุกตัว เกมนั้นก็นานแล้วนะครับ เขาก็จะบอกเรานะว่า เราจะทำยังไง เราก็เออ เราเก็บยันได้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่จริงแบบ ไอ้นี่นะ อ่า ยูสุเกะ เอา ชาร์จได้ด้วยนะ ชาร์จแล้ววิ่งไปนะครับ แต่ผมแบบไม่ถนัดอ่ะ เอ้า ทำไมล่วงมาอีกแล้ว เกมนี้จริงๆผมก็เล่นไม่ค่อยถนัดนะ อืม โอ้ยเหลืออยู่ พลังเหลืออยู่อันเดียวเหรอ ผมก็ลืมดูนะครับ เก็บกันนึง ดูดีจะเป็นยังไง อ๋อ เราได้สองหัวใจอะนะ ผมว่าน่าจะ อยู่ข้างบนเนี่ยแหละ ปะโถกดกระโดดไม่ถึง คือมันต้องกระโดดยังไงอะ เซนกี้ กระโดดไม่ถนัดนะครับ โอเค โอเค ต่อไปเราก็จะ ตัว บอสนะครับ สู้แบบตัดฉากยูยูฮากุโชก็มีนะ คือแบบ ยังไงอ่ะ คือเล่นอย่างเงี้ย ผมว่ามัน เท่ดีนะ แล้วเราก็เล่นแบบ เห็นตัวละครด้วย เราเราชอบนะครับ เส้นกิ
鬼神前期
ร่างจริงของซันกินะครับ ไม่ใช่เป็นเด็กนะ ต่อไปเราก็ดาวสุ่มแล้ว หลบล่างหลบบน หลบล่าง หลบล่าง ไม่แน่ หลบล่าง ขึ้นบน เออ อืม ไม่มีเลย เขาปีศาจ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เออ อืม หลบล่าง โดนพลังนะครับ เออ เติมพลัง มันเติมพลังมั่ง เออ ถ้าเราจะใช้เติมพลัง เราจะต้องต่อยเขาโดนทีหนึ่งดูจากไอ้สีเขียว ไอ้รูป รูปคล้ายๆวิญญาณอะ เต็มหลอด เต็มหลอด อือหือล่วงแล้ว ล่วงแล้ว เอ
くたばれ。
เออ รับพลัง ต่อยมัน อืม ตบได้ครับ มันรีบกดใจเลยนะ กดหน้ากากต่อยซะ เออ จบ ตู้เราจะต้องเดาเอานะ มีขึ้นกับลงอ่ะ เวลาหลบนะครับ เซนกิได้ขวานนะครับ คือที่จริง ถ้าเป็นการ์ตูนน่าจะกว่าจะได้ สี่ห้าฉากมั้ง น่าจะนะ ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยนะครับ การ์ตูนสนุกมากนะ ถ้าใครไม่เคยดูก็ลองเข้าไปดูใน YouTube นะครับ อืมกว่าจะตาย ตกใจหมดเลย อืม ไม่ควรสู้ดีกว่านะ ไปเลยดีกว่า ต้องไปทำความสะอาด อืม
バジュラオンアーク。原理せよ。何時電気。
鬼神前期、ここに厳臨。
เจอกันหน่อย
いずれ。
อือหือ
くらい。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 なめるな。
เวรกรรม
逆衝撃波。くらい。
ใช้ได้ใช้ได้
くらい。くらい。打ち付けが。くらい。
กันบ่อยเหรอ
くらい。
ยึดเคียวอสูร
海王人。
โจมตีข้างล่างนะครับ เออ
くらい。
ปล่อยพลังโอเค ตาของเราแล้ว เออเยี่ยจบด่านสองนะครับต้นไม้เริ่มงอกแล้ว เหมือนในการ์ตูนหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน